สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งเขาเด้อค่ะเด้อ เขาอยู่หน้าค่ะ แต่ต้นมะม่วงนี่คือแห้งตายเบิดแล้วค่ะ นี่คือต้นมะม่วงค่ะ ตายแล้วแต่ว่า กะเพิ่นกะหว่านงามอยู่ดอก หันขี้อ้นหลายจักหน่อยก็คือสิได้มา ลกขี้อ้นนะคะพี่น้องนะ หน้าติดทางดำอยู่เด้อค่ะ เสียอย่างเดียวน้ำท่วม ปีกายนี่ท่วมฮอดถนนนะคะเด้อ เบิ่งเบิ่งเอาว่าถนนมัน กับหน้าสูงส่ำใด น้ำท่วมถนนนะคะ ปีกายนี่นะ ที่ว่าน้ำท่วม น้ำท่วมใหญ่นะคะ โอ้ยขึ้นบักม่วงห้องหันหมดกัดพี่น้อง <laughs> เอ่อ ตรงนี้ทงให้หน้านี่ก็ท่วมหัว ท่วมหัวหุ่นละค่ะน้ำ แต่มาคือปีบางหันนี่โอ้ เรียบร้อยบ่ได้เขาจักต้นนะคะ นี่คือให้หน้าจะคลองเอง ต้นมะม่วง สองสามต้น ม่วงน้อยมะม่วงใหญ่อันนั้นเป็นม่วงสามฤดู เบิ่งที่ละเขาแห้งตายไว้ละค่ะ ตายเบิดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสาน้ำ เพิ่งขุดนะคะเพิ่งขุด สิมีน้ำบ่อ แต่ว่าตอนเพิ่นขุดใหม่ๆน้ำออกบ่อนะคะ พุดะหญ้าเอ้ย ขี้อ้นกะหลายนะคะ สิได้มา ลกขี้อ้นฝนตกมานี่สิได้มาลกขี้อ้นนะ อยู่สวนกะ มันได้เฮ็ดหยัง เวียกท่วมหัวอยู่ <laughs> คันเทนาน้อยๆให้โซ่คันเทนาค่ะนะ ไปไปไป คันเทนาหมองนี้ย่างบ่ได้ ลงคลองไป เขางามอยู่ค่ะหมองนี้ ให้หนึ่ง โอ้ยตายตายหมดกัด แดดคักแน่เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แดดอีหลี เอาตรงน้ำคันเทนาไปเด้อ พาเข้าไปบ่ได้ พาเข้าไปบ่ได้นะคะพี่น้อง บ่ได้ใส่ไม้จักสิได้ยินบ่ได้ยิน เบิ่งแน่ล่ะข่อยสิได้กินข้าวบ่ปีนี้ ว่าแล้วก็อยากไปอยู่ทาง ดินที่มันอุดมสมบูรณ์เนาะ มีน้ำมีในไหม ฮอดแล้วเห็นคู่สาเขาบ่คะ ตรงนั้นก็สิเป็นหน้าเพื่อนบ้านค่ะ หน้าเพื่อนบ้าน หน้าเจ้าของ โอ้ยมดกัดข่อย น้องชายเอาไผ่มาปลูกไว้ มาหดน้ำบ่บุนี่ ไผ่อยู่ตัวมันยั่งอยู่ ต้นไม้มันปลูกไว้ โอ้ย ย่างมาเท่านี้ก็เมื่อย อันนี้ค่ะ ของ รัฐบาล น้ำก็สิหลายเติบอยู่ นั่นล่ะค่ะสา ต้นมะพร้าว ต้นมอน เห็นแต่ถัง บ่มาหดน้ำ ตายเด้นี่ เลี้ยงสิได้มาหดน้ำสิได้เอาอั่น หาเสือกมาตักน้ำหด ไว้จั่งสิตายแน่นอนล่ะ เดี๋ยวสิปลูกให้เบิดเลย ทางแถวนี่ล่ะค่ะ ให้ฝนมันตกคักๆดินมันแน่นกว่านี้ซะก่อนจั่งสิ เฮ็ดเนาะ ทางหือก็ปลูก ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องที่นา ที่จริงไร่นี่จะเป็นไร่ใหญ่เบิดเลยเด้ ตรงนั้นที่ย่างผ่านมามันสิเป็น ต้นต้นไม้ต้นนั้นเห็นบ่ มันสิเป็นขั้นแดน แดนไร่นะคะ แดนไร่นานี่ล่ะ ฮอดพุ่นไร่นี่สิเป็นไร่ใหญ่ที่สุด ไร่ใหญ่ที่สุด ข้างหลังก็เป็นแนวอันกกกกทมค่ะสิมีคลองหน่อยๆอันนี้ตัดสินใจขุดสา ว่าอยากได้สามาโดนแล้ว ถ้าแม่เพิ่นก็เลยขอ เดี๋ยวสิปลูกต้นไม้ค่ะ ถนนใหญ่ถนนดำ บ่ธรรมดาเลยค่ะ หน้าติดถนนดำอยู่ได้ นะคะพี่น้อง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
ขอบคุณหลายๆที่
ตะไคร้ผักกาดปัตตะเกียบ
มารับชมรับฟังนำกันนะคะ มาเบิ่งหน้าซื่อๆเนาะ
ต้องการตะไคร้หอมแดงกระเทียม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ